อ่านู่นคักแค่นี้นู่น อ่าจุ่มจ้าทุกคน อืมคักแท้ อ่านี่มันแตกแบบนี้เลย ฝนก็ยังตกอยู่เนาะพ่อแม่พี่ อืมนี่ อ่าดอกบางนี้แท้
มันควายมันน่ะเสือมันสิตาย มันแบบหัวมัน
สบายดีจ้าทุกคนมันเนี่ยจะมาหาเห็ดเผาะนะพี่น้อง แต่ยินข่าวว่าเห็ดเผาะพอจะมา จะคิดได้หรือบ่เนาะปะ
นั่น
นี่จ้าทุกคนเห็ดเผาะ
อืมลายไปเนี่ย
มามาเก็บกันนี่นอน นี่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  นี่พ่อแม่พี่น้อง ป่าแถวนี้ยังไม่มีคนมาเก็บเนาะทุกคน
มันหาก็ออก
นะอ้าหลายจำนวนเก็บนะ
นี่นี่นี่พุ่น หาก็ออกหาก็ออก
อ่าพ่อแม่พี่น้อง
หาที่ออกก่อนเลยพี่น้อง อือหือ
เขี่ยเก็บมาเลย อ่าโชคดีเนาะ เพราะว่าแถวนาเราคนยังไม่ได้มาหาเลยทุกคน
พอแล้วมาพูดว่ามาเห็ดเพาะออกบ่
อืม
อืมอร่อยเลย
ยังดอกเป็นใหญ่ปานใดเนาะนี่นะ
ฝนตกหัวมันล้านดิ โดนน้อย
นี่จ้าทุกคนพ่อแม่พี่น้อง แถวนี้ยังไม่มีไผรู้จักเลยว่าเห็ดเนาะ อืมนุ่นมันเหยียบมันนะนุ่น
อืมควยของมันนะดิ
นี่มันเก็บออกมานี่
มันมันร้อน
นี่นุ่น นี่ทุกคน อ่าดอกอ่อนนะใช่
เอาหัวมันล้านฝนตกดิ
นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ดอกยังไม่ใหญ่นะมันหาก็ออกได้
นี่ดิ ฝนตกหัวมันมันด้วย
หาเบิ่งดิเห็นหลายบอล แต่ผลมาตกมันยังไม่ได้ออกใช่ไหมยังไม่ได้เห็นใช่ไหม เก็บนะ เคลียร์ๆด้วย ทำอุ้มไหม
มันยังบ่ออกอีกสองสามมือ อีกสองสามมืออะไรอะไรนะ
อ่าพ่อแม่พี่น้อง แตกแบบนี้เลย มาเชียมเคลียร์ๆแล้ว ถ้าลองมาหาหรอกบางเนาะบางคิดว่ามันจะออก นี่จ้าทุกคน ตาคักแท้อ่าไหนมันแตกแท้
เดอะน้อย
มันยังบ่ใหญ่ไปแล้ว เอาเสียมไปแขวนมึงด้วย
เห็ดเพาะอันดังเลยนะ
นี่เสียมไปแขวนมึงด้วยมันยังบ่แตก นั่นน่ะอย่างน้อยๆนะ
ดอกน้อยเสือ
นี่พ่อแม่พี่น้อง อ่าอ่านู่นคักแค่นี้นู่น อ่าจุ่มๆกัน นี่ทุกคน
จ้า
นี่นะดอกมันขึ้นมาเอาให้เบิด อืมเห็ดเป็นเลือดอยู่
ฮะ ปีนี้คนสิออกลายปี
ออกลายแล้วไปการมันไม่ได้ออก
ออกลายหลายปีอะดิ
มันแตกงูมืออยู่คักๆเลยนะปุ๊บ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  ทางพุ่นก็มี ขิมฮอตกรุ๊บ <laughs> เห็นเห็ดพอกก่อน นี่นั่น นี่นะ ดอกมันยังไม่ใหญ่เนาะฝนตกใส่แล้วมันขึ้น
ฝนตกนี่ แสงหัวมันล้าน
นี่ นะมันแตก มันแกงเสร็จไหมนี่
อืม
นี่มันเบิ่งทางนี้นะ ลืดอยู่แตกคักๆได้ พี่พี่พี่
นี่นี่นี่ตัวนี้ไง เห็ดเพาะล้าน เพาะหนังไง
แต่ฝนมาตกนี่มันสิใหญ่กว่านี้อยู่
อืม
อันนี้ฝนตกแล้วมันลานออก
เชื่อหน่อย
อ่าคักๆนู่นมึงนี่ นี่ คักแท้นี่ ไม่ยากหาขวยเลยนี่
ฝนตกใส่ฝนตก นี่ ฝนตกใส่หัวมันลั่น
เคลียร์ตามไม้นี่
เนี่ยเคลียร์
นี่มาน้ำนี่ ใช่ปะ นี่ อ๋อดอกแงกแท้
อืมดอกใหญ่เลย มันอ่อนๆนี่
นี่นี่ นี่จ้าทุกคนเห็ดเพาะ นี่หาน้ำปลาเนาะพ่อพี่น้อง แถวหน้าก็ยังไม่มีใครรู้จักเลยว่าเห็ดเพาะ เข้ามาหาคนแรกเลยจ้า ปีนี้ คักแท้
เดี๋ยวลงดอนดอนไป
ดอนในตู้ผมไปเลยเบิ่งคักเมื่อกี้นี่
ดอน มาบะม่วง
ปาดพ่อแม่พี่น้องมึงนี่มึงนี่มึงนี่อย่าพลาดมึงนี่อย่าพาเก็บอย่าพาเก็บมึงนี่
อืม
ปาขักแท้นี่
ออกลายนะ
มึงนี่ทุกคน
อืมนะมีทุกคน
ปาน่ะ ปาดผุดเลือดอยู่นั่น นะครับกระตา อืมดอกใหญ่แท้นี่
ร้านง่ายๆเลยเฉพาะนั้น
นี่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  เอาบ่วงเขี่ยแล้วมันจังบ่ซับเนาะเห็ดเพาะ
ปูงเคีย
น่ะน่ะนั่นน่ะ
นี่นี่นี่เอาเลย
นี่นะอ๋อดอกนี้ก็งามแท้
หักเลย อันดูเนี้ย
พนเก็บมานะ
เดาะน้อยมัน
นี่นี่
แถวนี้
นี่พ่อครับเก็บก่อน
กี่เดือน เก็บเห็ดเพาะเก็บเห็ดเพาะ
เก็บนะ
เก็บเห็ดเพาะเลย อืม เดี๋ยวใช้บ้ง
โลเป็นพันมึงเนี่ย
อืมมึงกูหาที่พ่อพ่อนี่
นี่ผลเลือดอยู่นี่นะเอาเลยไหม
อืม
อ๋อนี่หลายขนาดนี้เลยดิ
พี่จ้าดอกงามเลยดอกนี่
หาที่มาโดน เอาไปนี่กันนะ
ทุกคน
อืมได้หลายอยู่ ได้หลาย เห็ดเพาะ
เนาะเก็บแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้อง
ใช่บ้ง เอาไปเลยนี่นี่นี่ นี่นี่
นี่อ๋อดอกใหญ่แค่นี้
นั่น
นี่นู่น
ฝนมันตกนี่ปีนี้
อืมมันหาเตะฝนตกของหัวมันล้านเลย นะ
อ๋อ
คนยังบ่รู้เลยนี่
ดอกนี้ใหญ่ใช่
อืม อันนี้เขาได้ เขาใหม่ได้ยังไงเดินเท่าไหร่
อ่าแตกนี่จะแตกแค่พอจากนั้นเลยนี่ นี่
บ่ได้มา
อ่าเมนอีหลี
เห็ดเพาะอันนี้แต่เห็ดเพาะ อีกสี่อีกสองสามมื้อดอกมันใหญ่แล้วนี่
ปุ๊
ดอกนี่
มื้ออื่นจะดอกใหญ่แล้วมันจะมาสองสามมื้ออย่างนี้
นี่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 ก็มา
มาแตกคักซ้ำเนาะ
มันก็ได้ไปทำ ยัง อืมเท่านี้แหละ
อ่านู่นนู่นนู่นอ่าแค่นี้
อืม
แตกแค่นี้ พอดีแกงเลย
อืม อ่าเท่านี้แหละ
เอาเสียมขวยๆด้วยนะ อ่านู่นนี่นู่นนู่น
อันนี้
เสียมขวยปัดซับมันเนาะ
เดี๋ยวมัน
นี่นี่นี่
มันมีบวง นี่
ตอนแรกเอามาเก็บใหม่เนาะ
อืม
นี่นะดอกไงครับ
นี่ แรงมาหาไหม
ได้หลายก็จะไปขายนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อืม เพลงไงเห็ดเพาะตัวสองแสนปลาย มันยัง
ตอนนี้ฝนก็ตกลิ้นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เสียมควยเอาได้บางบ่อนดินมันหนามันบ่ได้นั่นนะ นี่จ้าทุกคน
อืม อืม
ดอกอ่อนพอดีแกงเลย จ้าทุกคน อืมถักแท้ นี่ อ๋อนู่นนู่นมาเก็บพี่ก่อนนู่น เออมาเก็บพี่ก่อน นี่จ้า อืม อ่านี่มันแตกแบบนี้เลย ฝนก็ยังตกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ เก็บแล้ว
ตกงาน
อืมผักแท้ อ๋อนู่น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  อ๋ออย่าไปอย่าไปอย่าถ่ายรูปก่อน
อืม
อืมผักอย่างนี้
ที่เสียมดิ
นี่นะดอกนั้นแตกมึงอยู่
เสียมด้วยเงิน
ตัวเองถือไป
ถือยังผมทราบเลย
เมื่อหาแบบมือมึงเนี่ย อืมขากินเลย
เอาเสียม
อืมทุกคน บ่คิดว่าสิมาเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง อ๋อหน้าทางนั้นกะ คักอีหลี
นี่
อืมแต่คักอีหลีอันนี้
ไม้เขียว ไม่ชัด
นี่เข้มเลย อ๋อนี่นุ่น ตอนนั้น
อืม อันนี้ขี้มา
เห็ดเผาะออกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่แตกแบบนี้เลย อืมนี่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  อ๋อดอกใหญ่แท้
มันขวยมันน่ะเสือมันสิตายคุณ มันบอกเอาบ่วงมานี่ เอามา
นี่นี่ดอกนี่ลาดมาเทิงอยู่นี่ ป้าแตกคักอีหลีน้ำนี่
ไปตองปกไว้
นี่ดอกนี่ นี่นะ นี่นะแตกใช่
นี่นะ เขาตา
นี่นี่ดอกนี่แก ปาดแบมือมึงด้วย นี่นะอ๋อคักแท้
มันก็ตามมาใกล้กว่าทางไกล
นี่น้ำหาดอกใหญ่ๆได้ ถือในกระตานะ นี่ทุกคน ตานี่เก็บอันนี้ก่อนนั้น เก็บช้าๆนะถ่ายบ่ครับ จ้าทุกคน ป้าดอกใหญ่แท้นี่มาเบิ่งในนู่น นี่ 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 จ้า อันนั้น
โอ้
กายเฮ็ดนี่เนี่ย ไม่ได้ยากเคลียร์เนาะ จ้าทุกคน
นี่คือดอกง่ายนี่
อืมแต่ก็แค่นี้ อืมใช่
มันดินดินมันเลิกเด้อ ดินมันเลิกแล้วมันดอกใหญ่เลยเนี่ย
ขวยบ้างขวยบ้าง
ดอกน้อย มันแต่ดอกใหญ่เลยนี่
เก็บไปแล้วแถวนี้
ยังเลย
อ๋อน่ะมันมันงาบอยู่ นี่นี่นี่ นี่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  นี่ นี่ โอเค แต่มันดอกน้อยไปเนาะ ถ้าดอกใหญ่กว่านี้
ทีนี้
อ๋อน่ะทางนั้นก็ พลูดอยู่
ทีนี้ดินมันลกเลย
ป้าดหลายอีหลีแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  ป้าดออกแตกแบบนี้เลย นี่นี่ อืม สะออนเด้ โชคดีอีหลีมัน ป้าดยังไม่มีใครรู้จักเลยนะว่าเฮ็ดเอา หั่นน่ะ อืมดอกใหญ่ใช่ตัวนี้
มาสิ
อืมดอกใหญ่แค่นั้น เก็บเห็ดเพาะ
เก็บเห็ด
ออกอยู่
เออ พอได้กิน
เห็ดเพาะนางฮะ โอ้โห เพิ่นกลายไปตกกาบยังบ่จักซ้ำบ่แม่นพี่น้อง หน้าเพิ่นเองเลยนี่เอาเก็บฮะ นี่นู่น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  ปาดงามงามงาม นี่นี่นี่มันออกมานี่ นี่ นี่
ไม่เอา
ขวดได้เลยนี่ อ่านี่จ้านอนมาขวยด้วยนอน อ๋อน้ำนี่แตกคักอีหลีทุกคน นอนนี่นี่นี่ นี่นะ จะแตกแบบนี้เลย อ่านู่นนะเบิ่งในนู่นคักจัง นี่ ดอกอ่อนๆงามๆเลย นี่ นี่
อ๋อมันมีอ่อนคักเลย บอลเดียวเอง
ขวยด้วยนี่นะอันแตกๆนี่โมเมนต์บ่
อืม
โมเมนต์มันแตกหัวเหยียบมันใช่ อ่านี่นะแตก
อยู่มัน
ฝนก็ตกลิ้นอยู่เนาะอ่านี่นั่น
อืม
นี่
อืม
อ๋อนู่นทางนี้นู่น พะวูแฟ่อยู่ บ้าง นี่นี่ นี่นะ
เป็น
ตาแตกกระแค่นี้ อืมอืมตีหน้าใหม่กะ จ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ มีปะเด้น่ะ
อืม มันออกมาแล้ว
อันน่ะอันน่ะ
ดอกใหญ่นั่นนะ
ก่อนไพ่บ่ใหม่มันก็ออกอยู่บ่
ออกมาแล้ว มันดอกใหญ่แล้วของไทยเราอะ แสดงว่า
จ้าเป็นพี่น้อง นี่นะแตกใช่ จ้าทุกคน
ดอกใหญ่มันแตก
อันแตกๆนี่จะว่าแม่นนนี่ นี่นี่นนแตกๆนี่นน เคลียร์ดู นน
อืม
นี่นะแม่นรถอันแตกๆ
อืม
แม่นปะ นี่อันนี้ก็แตก จ้าพ่อแม่พี่น้องเขาจะมาถอกเห็ดออกเลยนะทุกคน จ้า ป้าได้บักหลายหนึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผาะกำลังออกนะทุกคน ดอกงามๆเลยจ้าสดๆเลย จะมาล่างแกงเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
อืมมี มี
จะมาแกงเลยนะพ่อแม่พี่น้อง มันจะดอกอ่อนๆเลยอ่ะ อืม เห็ดเผาะขาวนี่ข้านปอกนี่ ถ้าแต่มันล่างง่ายนะนั่งสองนั่งก็ได้แกงได้เลยได้ คักซะ
แกงหมอ
สิมาแกงเลยบัดนี้
พอละ ไปสิเบิด
อืมแต่ดอกขาวๆงามนะมันยังอ่อนอยู่เลย ยังบ่ใหญ่ปานใด
อืม
มาแกงแล้วจ้า
ได้ได้โลหนึ่งอะนะ
อืม
สองแสนหาได้ ชำน้ำหมอนะ
เคี่ยวให้ผ่านท้องร่าง
เนี่ย เนี่ยนะเนี่ยนี่โอ้ย
ตำแดดไปมองผิด โอเค
ครับแม่ แกงเห็ดเผาะปีแรกของปีนี้นะพ่อแม่พี่น้อง
กินครั้งแรกเลยปิน
นี่จ้า เต็มหม้อเลย อืม พอดีเต็มหม้อนี่เลย จ้า
ยังอ่ะ บ่ ว้า จะกินช่อชับข่อย แค่เจ้า งามได้ไหม
ได้ไหม
เรื่องให้มันดีก่อนนะ
สุกแล้วจ้าทุกคน
เอาแน่แกกบนั่นนี่เลย บ่วงกันยังปะตาหัน ปะตาหอยอ่ะบ่วงนั่น
อืม
ขึ้นมาหาแบะ อร่อยไหมแกงเห็ดเผาะ
ไปทาง
เส้นหมูปิ้ง เส้นหมูปิ้ง เส้นหมูปิ้งเส้นจะปิ้ง
ใช่ปะ
อืมแซ่บ
เส้นจะปิ้ง
อ้าว